สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้น้องนิชาจะมาฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้น้องนิชาใกล้ขึ้นป หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่อนุบาลสามแล้วจะขึ้นป หนึ่งแล้วเราก็ต้องมาฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนนะคะว่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกมีตัวอะไรบ้างและมีกี่ตัวนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะพยัญชนะไทยน้องนิชา สี่สิบ
สี่สิบ
สี่ตัว ไหนดูสิไหนชี้ให้หม่าม้าดูสิสี่สิบสี่ตัว เก่งมากค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาฝึกท่องกอไก่กันนะคะ อ่าตัวแรกนิชาท่องให้หม่าม้าสิ เดี๋ยวหม่าม้าจะท่องตัวอย่างให้ดูก่อนนะแล้วนิชาก็พูดตามนะคะ หนึ่งสองสาม กอไก่อ่านว่ากอ
กอไก่อ่านว่ากอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ชี้ไปด้วยนะคะ ชี้ตัวสะกดเลยนะคะขอขวดอ่านว่าคอ
ขอขวดอ่านว่าคอ
คอควายอ่านว่าคอ
คอควายอ่านว่าคอ
คอคนอ่านว่าคอ
คอคนอ่านว่าคอ
คอระฆังอ่านว่าคอ
คอระฆังอ่านว่าคอ
งองูอ่านว่างอ
งองูอ่านว่างอ
จอจานอ่านว่าจอ
จอจานอ่านว่าจอ
ชอชิงอ่านว่าชอ
ชอชิงอ่านว่าชอ
ซอแล้วกันนะชอช้างอ่านว่าชอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ซอโซ่อ่านว่าซอ
ชอโซ่อ่านว่าชอ
ชอกระเชออ่านว่าชอ
ชอกระเชออ่านว่าชอ
ยอหญิงอ่านว่ายอ
ยอหญิงอ่านว่ายอ
ดอชฎาอ่านว่าดอ
ตอชฎาอ่านว่าตอ
ตอบันตักอ่านว่าตอ
ตอบรรตักอ่านว่าตอ
ทอฐานอ่านว่าทอ
ทอฐานอ่านว่าทอ
ทอเป็นโทอ่านว่าทอ
ทอคุณโทอ่านว่าทอ
ทอเป็นเท่าอ่านว่าทอ
ทอคุณเท่าอ่านว่าทอ
นอเนนอ่านว่านอ
นอนเนนอ่านว่านอ
ดอเด็กอ่านว่าดอ
ดอเด็กอ่านว่าดอ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
อ่าชี้ไปด้วยนะคะทอถุงอ่านว่าถอ
ทอถุงอ่านว่าถอ
ทอธงอ่านว่าทอ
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 นอหนูอ่านว่านอ
นอหนูอ่านว่ามาโททหารล่ะ
อ่า เมื่อกี้ทอใช่ทอทหารทอทหารอ่านว่าทอ
ทอทหารอ่านว่าทอ
ทอธงอ่านว่าทอ
ทอธงอ่านว่าทอ
นอหนูอ่านว่านอ
นอหนูอ่านว่านอ
บอใบไม้อ่านว่าบอ
บอใบไม้อ่านว่าบอ
ปอปลาอ่านว่าปอ
บอปลาอ่านว่าปอ
พอพึ่งอ่านว่าผอ
ผอพึ่งอ่านว่าผอ
ฝอฝาอ่านว่าฝอ
ฟอฝาอ่านว่าฝอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอพานอ่านว่าพอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
พอ
พอสำเภา
พออ่านว่าพอ
มอม้าอ่านว่ามอ
มอมาอ่านว่ามอ
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
รอเรืออ่านว่ารอ
รอเรืออ่านว่ารอ
ลอลิงอ่านว่าลอ
ลอลิงอ่านว่ารอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
สอสลาอ่านว่าสอ
ชอชลาอ่านว่าสอ
สอฤษีอ่านว่าสอ
ชอฤษีอ่านว่าสอ
สอเสืออ่านว่าสอ
สอเสืออ่านว่าสอ
หอหีบอ่านว่าหอ
หอหีบอ่านว่าหอ
ลอจุฬาอ่านว่าลอ
รอจุฬาอ่านว่ารอ
ออ่างอ่านว่าอ
ออ่างอ่านว่าอ
ฮอนฮูกอ่านว่าฮอ
ฮอผู้อ่านว่าฮอ
เก่งมากค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนวันใหม่กันใหม่พรุ่งนี้อีกทีแล้วกันนะคะแล้วเจอกันนะ
มันคือหน้านี้
อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนกันพรุ่งนี้นะคะ ตัวอะไรคะไหนดูซิ เป็นสระใช่ไหมคะ สระไทยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว และ สามสิบสอง เสียง ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทบทวนกันอีกทีกันนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย